สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพี่วัวจากเงินพร่องมันเนยกันอีกเช่นเคยนะครับ เราคือสถานีความรู้ด้านการเงินและการลงทุนที่พร้อมส่งตรงความรู้แบบเน้นเนื้อๆไม่มีไขมันให้กับคุณอีกเช่นเคย และในวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องสภาพทั่วๆไปครับของการเงินเนาะในบรรยากาศแบบนี้เรามักจะได้ยินเสียงคนบ่นกันเยอะมากเลย อย่างคนรอบตัวพี่วัวก็บ่นครับว่าข้าวของมันช่างแพงครับ ราคาสินค้ามีแต่จะขึ้นนะครับปวดหัวกันไปตามๆกัน ดังนั้นวันนี้เราจะมาชวนกันคุยเรื่องเกี่ยวกับมูลค่าของเงินที่เรามีนั่นเองนะครับ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ ที่มีคนเขาบอกกับเราเอาไว้ว่าเงินของวันนี้มีค่ามากกว่าเงินของวันพรุ่งนี้ หลายคนพอได้ยินประโยคนี้อาจจะถามพี่วัวกลับก็ได้ครับว่ามันต่างกันยังไงก็แค่วันเดียว มันไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลย แน่นอนครับ ถ้าสมมุติว่าเงินเดือนคุณออกวันที่หนึ่งของทุกเดือนแล้วมันไม่ออก เจ้านายขอเลื่อนไปนิดนึงครับ ไปจ่ายวันที่สองแทน อันนี้อาจจะยังไม่เห็นผลอะไรมากนัก ยังแค่พอทน ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นก็อาจจะมีความกังวลบ้างว่า เอ้ย ทำไมเงินมันไม่เข้านะ แต่ก็ยังไม่ทันรู้สึกอะไร เอาใหม่ครับ ลองยกตัวอย่างใหม่อีกสักครั้งหนึ่งให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะ สมมุติว่าเจ้านายบอกว่าจ่ายไม่ไหวครับ ขอเลื่อนไปจ่ายอีกทีนึงตอนวันที่สิบก็แล้วกัน อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง โอ้โห ทีนี้เริ่มรู้สึกแล้วครับว่าแย่แน่ๆ เราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายหนี้ล่ะ แล้วเงินกินใช้ในช่วงก่อนหน้านั้นที่จะได้เงินเดือนมาล่ะ จะทำอย่างไร เดิมมันเคยออกวันที่หนึ่ง นี่เลื่อนไปถึงวันที่สิบ โอ้โห ตั้งหลายวันจะใช้ชีวิตกันอย่างไร แล้วจะมีคำถามอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาทันทีครับว่า แล้วจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าพอถึงวันที่สิบจริงๆนั้น เขาจะจ่ายเงินเดือนขึ้นจริงๆ นี่ครับคือที่มาของประโยคที่พี่วัวบอกไว้ในตอนต้นเนาะว่าเงินวันนี้มีค่ามากกว่าเงินของวันพรุ่งนี้ นอกจากจะมีเรื่องของความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วว่าเราจะได้หรือไม่ได้ คนส่วนมากนั้นน่ะถ้าให้เลือกนั้นน่ะเอาวันนี้ดีกว่าแน่ๆอยู่แล้ว เพราะมันได้แน่ๆครับ ไม่มีอะไรการันตีนี่ครับว่าถ้าเราบอกไปว่าเดี๋ยวเราจะจ่ายมากขึ้นนะ แต่จ่ายไปอีก สาม เดือน สี่ เดือนแล้วจะจ่ายจริงๆเนาะ แต่อย่าลืมครับว่าปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่นะครับ ด้านหลังนั้นนะครับ มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ เงินเฟ้อนั้นเป็นภาวะครับ ภาวะหนึ่งที่ราคาข้าวของนั้นน่ะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ มันทำให้ค่าเงินในมือเราอ่ะมีน้อยลง เราจะต้องซื้อของชิ้นเดิมๆเนี่ยแหละครับ ในราคาเดิมไม่ได้อีกต่อไปนะ เช่นเราเคยจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาท เราซื้อเสื้อได้หนึ่งตัว แต่พอผ่านไปผ่านไปเราอาจจะซื้อไม่ได้ หรือถ้าเราซื้อได้คุณภาพของสินค้านั้นก็อาจจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ภาวะเงินเฟ้อนั้นมันจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆครับ ในแบบที่เราไม่ค่อยจะรู้ตัว มารู้สึกตัวกันอีกทีหนึ่งก็ตอนที่เราได้ยินเสียงคนรอบข้างรวมถึงตัวเองนั้นเริ่มบ่นแล้วครับว่าข้าวของช่วงนี้ทำไมมันแพงจังเลย ไม่แปลกเลยครับ ทำไมหลายคนถึงมีความรู้สึกว่าต่อให้ได้เงินเดือนขึ้น ทำไมนะ ทำไมมันถึงยังไม่พอใช้ มันเป็นเพราะว่าอะไร หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่ก็เป็นเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเอง ถ้าเอาตามสถิติครับ อย่าคิดว่าเงินเฟ้อนั้นเป็นเรื่องแย่เสมอไป เพราะถ้าตามสถิติแล้วการมีภาวะเงินเฟ้ออ่อนๆเป็นเรื่องที่ดีครับ มีสักประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นตัวเลขที่เขาคำนวณกันไว้แล้ว มันก็จะช่วยให้กระตุ้นให้เกิด การใช้จ่ายที่ดีนะครับ สินค้ามีราคาปรับตัวสูงขึ้นตามความต้องการ คนอยากลงทุนจับจ่ายใช้สอยบรรยากาศก็จะคึกคักนะครับ แต่ถ้าเงินเฟ้อมันชักมากนะครับ มันจะเริ่มส่งผลต่อกลุ่มคนกว้างขึ้น กว้างขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างวันก่อนเองพี่วัวก็รู้สึกจุกใจไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพอไปซื้ออาหารให้น้องหมาที่บ้าน ก็ต้องพบว่าทุกอย่างราคาเพิ่มขึ้น แล้วไม่พอครับ พออยากจะทำกับข้าวให้น้องหมากิน อยากไปหาไก่นะ ไก่สดนี่แหละ มาทำกับข้าวให้น้องหมากิน ก็พบว่าราคาไก่บดตอนนี้แตะหนึ่งร้อยบาทเป็นที่เรียบร้อย ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนื้อสัตว์แบบนี้ไม่ควรมีราคาถึงหนึ่งร้อยเลย แต่ก็ต้องจ่ายเรียกได้ว่าลำบากทั้งคน ลำบากทั้งน้องหมากันเลยทีเดียว ทีนี้ครับ ทำไมเงินเฟ้อนะครับ มันถึงส่งผลมากขนาดนั้นนะครับ แล้วมันทำให้เราเนี่ยถึงขั้นมีเงินเดือนไม่พอใช้กันเลย มันเป็นแบบไหน สมมุติครับแบบนี้ สมมุติว่าเราได้เงินเดือนขึ้นครับ อ่า เป็นเรื่องดีเนาะ เจ้านายขึ้นให้ บริษัทขึ้นให้ สมมุติว่าตามตัวเลขพื้นๆนะครับ ตามปกติ อ่ะ ปรับให้สัก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ละกัน สมมุติเอาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับ เรามีเงินเดือนอยู่ สองหมื่น บาท อ่า ปีนี้ได้มาอีก หกร้อย บาท อ่า มันดูเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ มันก็ขึ้นทุกปีเนาะ อัตราเงินเดือนเราขึ้นทุกปีทุกปี มันก็ดีใช่ไหมครับ แต่ ถ้าช่วงนั้นอัตราเงินเฟ้อมันมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับ อะไรจะเกิดขึ้น นั่นแปลว่าเงินที่เราได้ขึ้นมาอีก หกร้อย บาทนั้น มันแทบไม่มีค่าใดเลย เพราะข้าวของรอบๆตัวนั้น มันขึ้นไปมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะถูก บีบบังคับครับ ให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยมีเงินในมือน้อยลง แล้วเราจะต้องใช้เงินเนี่ยเพิ่มขึ้นในการใช้ชีวิตให้ได้แบบเดิมนะครับ สุดท้ายเราก็ไม่เหลือออมไปเลย สมมุติว่าเราสามารถแบ่งเงินเดือนมาใช้ได้วันละสองร้อย กินข้าวสามมื้อกาแฟหนึ่งแก้ว อ่ะ ดีใช่ไหมครับ ทีนี้พอปีหน้า สองร้อย เท่าเดิมมันอาจจะไม่ได้อีกต่อไปครับ เราอาจจะแบบซื้อกาแฟไม่ไหวแล้ว ทีนี้ถ้าอยากจ่ายเพิ่ม ต้องจ่ายเพิ่มเพื่อกินนะฮะ อยากกินน่ะ มันง่วงๆ ขอซื้อซะหน่อย เราอาจจะต้องเพิ่มเงินเป็นวันละ สอง ร้อยสี่สิบ บาท คิดง่ายๆก็เอา สี่สิบ คูณ ยี่สิบ วันทำงานเข้าไปก็เป็น แปดร้อย บาท อ้าว ตายเลย เมื่อกี้บอกว่าเงินเดือนขึ้นมา หกร้อย บาท สามเปอร์เซ็นต์ ไม่พอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นครับ วิธีที่เขาบอกกันว่าประหยัดอดออมอย่างเดียวจึงไม่พอสู้กับเงินเฟ้ออีกต่อไปแล้ว และทีนี้เราต้องรับมือกันอย่างไรนะครับ วิธีรับมือกับเงินเฟ้อนะ การออมเงินยังไงก็ยังดีอยู่ครับ แต่ออมอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันสู้กับเงินเฟ้อไม่ได้ถ้าคุณออมเงินแล้วคุณได้ดอกเบี้ยเงินฝากแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เงินเฟ้อนั้นมันมากกว่านะครับ สุดท้ายแล้วยังไงก็เป็นตัวเลขที่ติดลบ ยุคนี้ไม่เหมือนยุคก่อนครับ ในสมัยยุคพ่อแม่พี่วัวนะ ยังมีอัตราของดอกเบี้ยเงินฝากสูงมากครับ โอ้โห บางทีนี่เกือบๆแบบ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าขยันอดออมเข้าไว้ เอาเงินไปฝากก็ได้เงินค่าตอบแทนมาแล้วเป็นดอกเบี้ยตั้ง ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะมาก แต่ว่าในยุคหลังๆมานี่เราถึงถูกบีบมากขึ้นเรื่อยๆครับ อัตราของดอกเบี้ยเงินฝากนั้นก็เหลือแค่ศูนย์จุดไปแล้วนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่พี่วัวยกตัวอย่างนี่ก็เลยค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยเป็นตัวเปรียบเทียบให้เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนั่นเอง อันดับถัดมาครับ รายได้ไม่พอใช้ทำอย่างไร ก็ต้องหาเงินเพิ่มครับ เงินเดือนอย่างเดียวไม่พอเราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนเนาะ ยุคนี้มีช่องทางใหม่ๆอะไรเพิ่มเติมก็จะต้องศึกษากันให้มากขึ้น อาจจะต้องขยันกันตรงนี้ให้มันเพิ่มเติมขึ้น แล้ววิธีที่ดีกว่านั้นนะครับ ก็คือต้องรู้จักในการลงทุนครับ เพราะว่าเราจะต้องต่อยอดเงินที่เรามีอยู่เพื่อสู้กับเงินเฟ้อ วิธีมีให้เลือกกันเยอะมาก อย่างเช่นนะครับ การออมทองก็ยังดีเสียกว่าการเก็บออมในรูปแบบของใส่กระปุกนะครับ หรือว่าการเก็บออมในรูปแบบของใส่บัญชีเพียงอย่างเดียว เพราะทองนั้นยังสู้เงินเฟ้อได้ค่อนข้างดี ทองราคามันไปปรับขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเอาเงินไปออมเป็นทองอย่างน้อยมันก็มีการปรับตัวขึ้นสู้กับเงินเฟ้อตรงนี้ไปด้วย แล้วก็ต้องอย่าลืมครับ ข้อสุดท้ายอย่าลืมให้ลงทุนกับตัวเองให้มันมากขึ้นนะครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณเก่งขึ้นนะครับ มีคุณค่าในตัวเองสูงขึ้น คุณก็จะหาเงินได้มากขึ้นนั่นเอง ถ้าไม่มาจากทางตรงนะ ก็คือได้เงินเดือนนะ เงินเดือนเพิ่มมากขึ้น เรารออย่างเดียวไม่ได้แล้ว มันก็จะอาจมาจากทางอ้อมนะครับ ก็คือแบบคุณก็อาจจะแบบมีความสามารถ มีทักษะเพิ่มขึ้น ทั้งเรื่องของการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็การหารายได้ในช่องทางอื่นๆที่มันเพิ่มเติมขึ้นนั่นเอง โดยสรุปแล้วครับ <coughs> ถ้าเราอยู่เฉยๆ สุดท้ายแล้วยังไงเงินเดือนก็ไม่พอใช้นะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อมันกัดกินเราตรงนี้ไป ถ้าคุณไม่ใช่เป็นพนักงานระดับหัวกะทิที่ได้เงินเดือนขึ้นปีละหลายๆเปอร์เซ็นต์ เช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ถ้าคุณทำไม่ได้แบบนั้น เงินเฟ้อจะค่อยๆกัดกินเงินเดือนคุณไปเรื่อยๆอย่างช้าๆ ในที่สุดคุณก็จะถึงภาวะที่มันไม่พอใช้แม้จะได้เงินเดือนขึ้นก็ตาม ดังนั้นครับคุณก็ต้องมีวิธีดูแลและก็จัดการเงินให้มันดีขึ้นนะครับ นี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ยุคนี้สมัยนี้เราเชียร์กันเหลือเกินครับว่าให้ศึกษาเรื่องการเงินมากขึ้น และก็รู้จักเริ่มต้นลงทุนกันตั้งแต่วันนี้เลย และนี่ก็คือคอนเทนต์ที่พี่วัวนำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องเงินพร่องมันเนยไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ใหม่ๆจากเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ